โนมัติเลยไม่เป็นอัตโนมัติเพราะมันเป็น real time นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับเราก็ไม่ได้ใช้นะครับอย่าไปคิดว่ามันมีนะครับวันนั้นมีสมาชิกท่านหนึ่งเป็นคนใหม่นะตอบเข้าไปในห้องใหญ่ว่าสามารถตั้งอัตโนมัติได้ไม่มีนะครับเราตั้งเองล่วงหน้าแล้วเช็คเองด้วยสถานะโดยรวมของเราตรงนี้ นะครับทีนี้การแก้ไขรหัสผ่านนะครับเราแนะนำอย่างนี้นะครับคนที่ยังไม่มีทีมงานยังไม่มีโครงสร้างเยอะนะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนนะผมแนะนำให้อย่างนี้นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยน ทำไมแนะนำว่าให้ไม่ให้เปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้ครับเรายังไม่มีโบนัสเรายังไม่มีทีมงานเยอะบางทีเรามีปัญหาในเรื่องการต่อสิทธิ์ในเรามีปัญหาในเรื่องเข้าระบบจะได้ให้ upline ช่วยดูก่อน โอเคนะครับโอเคนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าใครมั่นใจว่าเปลี่ยนแล้วจำได้จดไว้นะครับเปลี่ยนปุ๊บพรุ่งนี้ก็ลืมนะครับ
เปลี่ยนแล้วจำไม่ได้
เดี๋ยวจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าระบบไม่ได้นะ
ปีหนึ่งเราเจอเยอะมาก
ครับแนะนำให้นิดนึงเป็นเทคนิคของผมแล้วกันนะครับ
ปีหนึ่งเอาปีหนึ่งเจอ
เพราะฉะนั้นนะครับการตรงนี้กลายเป็นปัญหาเลยโอ้จำรหัสไม่ได้ลืมช่วยดูให้หน่อยนะครับมันก็จะทำให้ท่านนะครับแทนที่จะไปคุยงานอย่างอื่นมันก็เสียเวลานะครับเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราเรียกว่าเราแจ้งทีมงานแล้วกัน คุณพงษ์ช่วยเชิญเข้ากลุ่ม The Key ได้ไหมครับ
ได้
ได้ครับได้ครับกลุ่มนี้แบ่งปันนะครับเดี๋ยวเราเชิญได้ทุกท่านเข้ามาดูงานได้นะครับยินดีครับ นะครับโค้ชน้องๆของเรานะครับใจดีมากๆเลย
ใจดี น่ารักคน
นะครับนี่คือเมนูที่เราจะต้องทราบในเรื่องระบบนะครับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นโค้ชนะครับคนที่ได้ชื่อว่าเป็นโค้ชนะครับก็จะต้องนะครับเข้าใจในเรื่องราวพวกนี้ด้วยต้องเข้าระบบนะครับทดลองเข้าลองเปิดลองเข้าดูแล้วก็
กิน
มันไม่ได้มี คุณเปิ้ลเชิญด้วยใช่ไหมครับยินดีครับยินดีนะครับเดี๋ยวเชิญให้นะครับ เพราะฉะนั้นเลยเราจะเห็นว่าวันนี้ครับวันนี้คุยกัน4หัวข้อนะครับมีคำถามก็ถามมาได้เลยทั้ง4หัวข้อก็ถามกลับมาได้นะครับก็เดี๋ยวจะตอบกันสักประมาณ15นาทีแล้วกันเพราะ สองทุ่ม
30
30 สองทุ่มครึ่งละก็เดี๋ยวจะได้พักผ่อนกันนะครับ
ถามอะไรอยากรู้อะไรถามตอบได้
เดี๋ยวจะจัดสำหรับวันที่ สมาชิกใหม่เยอะๆด้วยนะเดี๋ยววันไหนนะครับลองดูถ้าต้องการหรือว่าจะนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อธิบายเรื่องแผนเขียนแผนให้ดูอย่างเงี้ยปุ๊บย่อยๆกันครับ 4-5 คนถ้าผมสะดวกถ้าอยู่บ้านนะวันนี้ก็มีพร้อมนะครับมีจอมีอุปกรณ์มีกระดานแล้วก็ไลฟ์ได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะวันนี้ก็มีนอกรอบมา 4-5 คนไปนั่งประชุมกันอยู่ตรงไหนแล้วเอ้ยไม่ค่อยเคลียร์เลยเดี๋ยวพี่พงษ์เคลียร์ให้หน่อยคุณพงษ์เคลียร์ให้หน่อยครับแจ้งมาครับถ้าอยู่บ้านแล้วผมจะเคลียร์บนกระดานให้ด้วยเลยดีไหมแบบนี้ดีไหม ดีไหมครับ
ได้ตลอด
ถ้าดีกด2หน่อยนะดีกด2นะครับยินดีนะครับวันนี้ผมยินดีแบ่งปันช่วยเหลือจริงๆนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับเราเรียกว่ามันเดินทางกันลำบากวันนี้ครับ ถ้าไปเจอกลุ่มย่อยๆเราก็สามารถวันนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนละเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเราใช้เทคโนโลยีช่วยเรา ใช้โค้ชช่วยเราเห็นไหมใช้โค้ชช่วยเราใช้ upline ช่วยเราอย่าทำคนเดียวนะครับคนฉลาดเขาบอกว่าวันนี้ครับไม่ได้ทำเดียวดายนะครับวันนี้ต้องมีทีมนะครับทำแบบทีมแล้วก็ช่วยกันสำเร็จยกทีมแล้วก็รวยยกทีมนะครับวันนี้มันเหมาะมากๆแล้ว
จะได้ไปเที่ยวด้วยกันยกทีม
แล้วก็ไปเที่ยวกับ Top Up Tourist แบบยกทีมเนี่ยจะได้สนุกสนานนะครับ
ทีมเรา
ทีมของเราจะได้แบบทริปไหนก็ติดแล้ว ครับขอบคุณมากนะครับ29ท่านมีคำถามไหมครับโอเคแสดงว่าเคลียร์นะถ้าใครมีปัญหาเร่งด่วนก็ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับโทรได้เลยนะครับโทรโค้ชนุชไม่ติดโค้ชแบงค์ไม่ติดโค้ชน็อตไม่ติดก็โทรหาคุณเปิ้ลโทรหาผมได้เลยนะครับไม่มีปัญหาครับเราช่วยกันเป็นทีมนะครับ
ยกเลยเพราะเรา
ยิ่งช่วยยิ่งได้ยิ่งแบ่งปันยิ่งดีนะครับยิ่งได้นะครับในสิ่งพวกนี้ มีไม่มีอะไรสอบถามเลยเหรอ เดี๋ยวผมถามคืนดีกว่า ถามใครดี <laughs> นะครับ เป็นไงครับแบบนี้ดีไหมในเรื่องราวแบบนี้นะครับวันนี้เอาหัวข้อแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าคนเราเขาบอกว่า45นาทีมันจะเต็มอิ่มละ วันเนี้ยมันเขาบอกว่าเข้าหูซ้ายแล้วมันก็จะออกหูขวาไปเนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาใน4หัวข้อก็คือ โปรโมชั่นได้ไหมการเปิดใจผู้มุ่งหวังและเราทราบแล้วเบื้องต้นวันนี้พอโค้ชส่งรายชื่อมาเราจะเริ่มคุยได้เลยนะครับหรือสิ่งที่เรารู้คือวันนี้นะครับเขาใช้อยู่เดือนละ400-500อย่างเงี้ยเราฟันธงตรงนี้เลยถามอยู่นะครับเปิดประเด็นบางคนก็อยากหารายได้เขาทักเข้ามาบางคนนะมองจากแล้วสร้างรายได้ด้วยเพราะเพจไม่ได้ยิงเฉพาะเรื่องโปรโมชั่นในความประหยัดถูกไหมครับเพจยิงไปด้วยว่าสามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับที่โค้ชเขายิงนะครับวันนี้พอมีรายชื่อมาบางคนอยากคุยธุรกิจอย่างเดียวเลย ไม่ถามเรื่องอื่นเลยมันได้จริงเหรอมันได้ยังไงใส่เลยครับวันนี้ นะครับใส่เต็มเหนียวเลยครับแต่วันนี้ถ้าเต็มเหนียวแล้วแผนข้อ1ข้อ2ไม่เคลียร์เต็มเหนียวได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งแรกเลยเราต้องเรียนรู้ก่อนเรียนรู้พัฒนาตัวเราก่อนไม่ต้องพัฒนาทีมงานนะครับพัฒนาตัวเราก่อน พอเราเป็นทีมงานแล้วนะครับมีทีมงานแล้วเราก็ต้องรีบส่งต่อให้ได้นะครับไม้2ไม้3ไม้4วิ่งผัดวิ่งคนเดียวไม่ได้นะครับฟาววิ่งคนเดียวจนเก่งเลยไม่ได้นะครับต้องมีผัดนะครับต้องมีส่งไม้ต่อให้กันได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำงานเป็นทีมนะครับคุณเปิ้ล ขอได้ครับนะครับ เชิญเข้าไปร่วมกันนะครับในห้อง The Key นะครับแล้วก็ คนไหนที่เป็นโค้ชแล้วนะครับอย่าลืมนะครับตั้งแล้วก็ช่วยกันดูแลห้องนะครับเพราะว่า Open Chat เนี่ยรับคนได้เยอะตอนนี้ห้องเราก็จะ500คนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น Open Chat ได้ 5,000 คน นะครับก็หวังว่าสิ้นเดือนนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวเลขหลักพันแล้วนะครับเป็นตัวเลขหลักพันแล้วเพราะว่าเราต้องช่วยกันดูแลนะครับเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะครับในเรื่องราวของ พอลิงก์ที่ส่งไปแล้วหรือเพจที่ส่งไปแล้วมันมิจฉาชีพบ้างอะไรบ้างมันเข้ามา ส่งอะไรบ้าง คาสิโนมันเยอะนะช่วงนี้ครับ นะครับหรือว่าเครือข่ายมันเยอะตอนนี้ก็มีในส่วนของมันนี่เกมเปิดมานะครับแบ่งปันกันนะประมาณ 6-7 บริษัทในวิกฤตนะครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้ครับเปิดมาประมาณบริษัทใหม่ๆที่เปิดมาประมาณเดือนหนึ่งประมาณ10 บริษัท เป็นน้ำผลไม้บ้างเป็นข้าวสารบ้างเป็นกาแฟบ้างนะครับหลากหลายครับบางทีก็เป็นสินค้าออนไลน์นะครับบ้างนะครับเอาใหม่ๆนะไอแพลตฟอร์มใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยเราไม่ต้องคุยแต่แพลตฟอร์มเล็กๆที่ ส่งมาแล้วจะได้เท่านู้นนะครับจะจ่ายคืนสัปดาห์ละ 5% สัปดาห์ละ 10% เดือนหนึ่ง4 สัปดาห์ปันผลกลับมา4 ครั้งนะครับลงทุนประมาณ 10,000 แล้วจะได้ผลตอบแทนทั้งหมด50 สัปดาห์กลับคืนมา 4-5 หมื่นนี่เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับเรื่องพวกนี้เยอะเพราะฉะนั้นพวกนี้จะแฝงเข้ามานะครับอย่างวันนี้โค้ชนุชเราก็เจอเห็นไหมไปคุยธุรกิจอื่นซึ่งนี่คือมารยาทที่เราไม่ทำกันนะแบ่งปันกันวันนี้เราแบ่งปันกันเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราโฟกัสในเรื่องของ Top Up Tourist นะครับวันนี้วอกแวกไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหมกมุ่นอย่างโค้ชซูเจิ้นนะครับหมกมุ่นโอ้โหทั้งวันทั้งคืนเลยทำวันนั้นใครไปเจอเราจะเห็นเลยโค้ชซูเจิ้นนะครับแล้วก็ครูอ้วนนะครับทำตั้งแต่ 2-3 เดือนนะครับ รับรายได้ไปร่วม 500,000 แล้วนะเฉพาะคุณซูเจิ้นนะครับเฉพาะทีมเนี่ยรับโบนัสไปหลายล้านแล้ว สุดยอดเลยครับ4 คนแล้วดันขึ้นทั้งทีมเลยนี่คือผลลัพธ์ในส่วนของงาน binary ที่ทุกคนเนี่ยอยู่ในโครงสร้างมันมีส่วนร่วมกันขึ้นตำแหน่งจะขึ้นยกแผงครับไม่ได้ขึ้นคนเดียวนะที่นี่ไม่ได้ทำงานแบบพีระมิดนะครับแล้ววันนี้นะครับส่งผลให้เห็นเลยว่าวันนี้คนที่มาทีหลังสามารถแซงคนใหม่ได้เลยนะครับทีมโค้ชซูเจิ้นนะครับกุมภามีนาเมษาปุ๊บเนี่ยขึ้นตำแหน่งกันหมดเลยนะครับตอนนี้แค่ จะขึ้น Pearl อีกแล้วนะครับวันที่ ไม่เกิน15เนี่ยครับเขาจะมีรายได้ เกินแสนกันติดกัน3 เดือนคุณซูเจิ้นนะครับก็จะขึ้นตำแหน่ง Pearl นะครับเป็น candidate นะครับก็จะขึ้นตำแหน่ง Diamond กินออเซลนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งเหล่านี้ครับมันได้ท่องเที่ยว ในเรื่องราวของบริษัท Top Up Tourist มีหมดโควิดเนี่ยเดี๋ยวจะทริปแรกก็คือมาล่องเรือสำราญที่โอเชียนมารีนานะครับมีประมาณทั้ง20 ท่านนะครับในตำแหน่ง Ruby ขึ้นไป
เราก็ต้องรีบทำให้ทันไง
นะครับยังทันนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครเดือนนี้
ตำแหน่งเจดตำแหน่งเจด
ตำแหน่ง Jade นะครับมีรายได้ 50,000 นะเดือนนี้ คุณเปิ้ลบอกใครขึ้น Jade เดือนนี้คุณเปิ้ลจะซื้อสูทให้คนละตัว เอาไหมครับเอาไหมเอาไหม เอาไหมครับเอาสูทไหม เอาสูทนะครับหรือว่าใครไม่อยากได้สูทก็เอาเงินก็ได้นะก็แจ้งคุณเปิ้ลมาแต่วันนี้เราต้อง smart แล้วก็ใส่สูทสวยๆหน่อยนะเดี๋ยวให้สูทคนละตัวนะเดือนนี้ใครได้ Jade คุณเปิ้ลแจ้งมาแล้วนะครับใครขึ้น Jade ให้ตำแหน่ง แล้วก็
ได้ล่อง
Jade ได้ไปทริปนะครับ
เรือ ล่องเรือ
ไปล่องเรือด้วย
2 วัน 1 คืน
เห็นว่าโค้ชน็อตกับโค้ชน้ำรู้สึกว่าจะได้ Sapphire แล้วนะยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยเห็นไหมครับ ทำกันแค่ไม่ถึง10
เย
วันนะครับเห็น้ไหม
สุดยอดเลย
มีรายได้นะครับโค้ชนุชนะครับโค้ชนุชด้วยนะครับโค้ชคุณบุญมีด้วยนะครับโค้ชแบงค์ของเรานะครับเดือนนี้อาจจะทะลุ Sapphire กันทั้งทีมเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ภาวนาให้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ให้เป็น Jade คุณเปิ้ลบอกให้เป็น
เจ็ดเจ็ด
Jade นะเชียร์อยู่ข้างหลังอยู่นะครับเอาปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อยปรบมือให้โค้ชหน่อย
เจ็ด เย้ ส่งมือให้โค้ชหน่อย
นะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจ ช่วยทุกท่านไม่ได้หรอกครับทุกท่านก็ต้องช่วยตัวเอง นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้ทุกคนเข้าใจแล้วทุกคนก็ช่วยทีมงานของตัวเอง ติดขัดตรงไหน upline ข้างบนก็ลงมาช่วยติดขัดตรงไหนไม่รู้ไม่ทราบตรงไหน upline ก็มีหน้าที่คอยช่วยแต่ช่วยไม่ได้ทั้งสายนะครับไม่ได้ช่วยวางซ้ายวางขวาให้คุณนะครับวันนี้เราต้องเข้าใจธุรกิจตรงนี้ด้วยธุรกิจใครธุรกิจมันนะครับแต่วันนี้ที่แบ่งปันเนี่ยก็ทีมอื่นไม่มีนะครับที่เนี่ยมีนะครับหาคนได้ส่งให้ recruit ได้สปอนเซอร์ได้เอาไปเลยไม่มีนะครับผมทำธุรกิจแบบนี้มาไม่เคยเจอนะครับวันนี้โค้ชของเราแบ่งปันมากๆนะครับโค้ชน็อตโค้ชนุชแล้วก็โค้ชแบงค์
น่ารักมาก
นะครับน่ารักมากๆนะครับทุกท่านผมดีใจด้วยนะครับที่ทุกท่านได้มาอยู่ในทีมเดียวกันเอาขอเสียงปรบมือให้โค้ชด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ
เย้
วันนี้ถ้าไม่มีคำถามก็วันนี้น่าจะจบเท่านี้นะครับใช้เวลามา สองทุ่ม 39 นาที เอาสัก2ข้อ3ข้อไหมใครอยากถามอะไรนะครับ
อยากถามถามได้ตอนนี้ช่วงถามตอบ
สี่หัวข้อวันนี้หวังว่าไม่ได้มากก็ได้น้อยนะครับ คุณเปิ้ลก็ไม่รู้เข้ามาฟังทันไหมตั้งแต่ช่วงแรกนะครับทันอยู่ใช่ไหมครับนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอบหน้านะครับประธานจะบรรยาย
ทันทันทันค่ะ
อังคาร นะ ถูกไหมคุณเปิ้ล
อังคาร
อังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์ ส่วนผมเองเนี่ยก็จะสลับกับแกจันทร์ นะครับแล้วก็พุธแล้วก็ศุกร์แบบเนี้ยนะครับแต่ใครอยากได้เพิ่มรอบบอกมานะรอบกลางวันก็จัดให้ได้ครับรอบกลางวันก็จัดให้ได้ถ้ามีคน